โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้มาพอกับสองยังจังเดิมเนาะเอ่อวันนี้ยังจะจะพาพาไปเบิ่งนเสาเนาะเพราะว่าเสาเที่ยวเขื่อนวันนี้หลายคนอยู่เนาะเดียเาาเด๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเบิ่งนกำกันเลยนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่เป็นทคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยไป,ไป ถามเบิ่งว่าเขาอยู่บ้านใดเนาะเฮ้ยว้าวัโน่เพราะว่าเขามาหน้าหน้าขี้ไก่ที่เนาะเขามีทางหลุดญงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเาม๋ยวถ่ายเดี๋ยวโน้ เคยเนี่พี่น้องว่าเคยเคยเนี่พี่น้องว่าเขาฮีบอะเขาอยู่ไรคนพี่น้องนี่แต่ฝูงงาถ้ามาทากันเบิ่งเคนในหน้าแดงหมดเลยพี่น้องเบื้องไปยิงไปลงคือคุบ่าวเขาอาจจะเป็นทา